สวัสดีค่ะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ แปลงนี้ บ้านสวนริมคลองบางแก้วนะคะ เนื้อที่ตามโฉนดค่ะ 1 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา มีที่งอกริมน้ำอีกกว่า 100 ตารางวาเลยนะคะ ราคา 2,800,000 บาทค่ะ บนพื้นที่มีสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านหนึ่งหลังและศาลาริมน้ำ มีห้องพักอีก 4 ห้องยังสร้างไม่เสร็จค่ะ พื้นที่ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้โรงพยาบาลมหาราช อยู่ใกล้ถนนสายเอเชีย เดินทางสะดวกสบาย ตัวบ้านหลังนี้หันหน้าทางด้านทิศตะวันออก พระอาทิตย์ตกด้านศาลาริมน้ำ บรรยากาศดีมากนะคะ ติดคลองบางแก้ว คลองกว้างเกิน 50 เมตร มีน้ำตลอดปีไม่แห้งค่ะ เมื่อปี 54 ที่ผ่านมาน้ำก็ไม่ท่วมนะคะทุกท่านที่เป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ พื้นที่อยู่ที่ตำบลหัวไผ่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ถมแล้วเสมอถนนสูงกว่าแปลงด้านข้างนิดหน่อย บนพื้นที่ได้ปลูกผลไม้ไว้บ้างบางส่วนเป็น มะม่วง ระมุด มะขาม มะพร้าว ขนุน ออกลูกทุกปี ที่ดินโฉนดค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อทักคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดหมายล่วงหน้า ติดต่อทักได้ผ่านช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ